รีวิวโรงแรม Super Hotel นะครับ วันนี้เราพัก ชั้น เก้า นะฮะ นี่ห้อง เก้าศูนย์เจ็ด นะครับ ก็ ไม่มีคีย์การ์ดนะครับ ให้ใส่รหัสเอาก็กด แล้วก็เปิดเข้าไป นี่ห้องพักนะครับ ขวามือนะฮะก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้อง สิบสอง ตารางเมตรนะครับก็จะมีทีวี นะฮะเตียงนอน นะก็นอนสองคนได้สบายๆนะครับ อาหารมา เนาะก็จะเป็น ที่นั่งนะทำงานทำอะไรได้หมดเลยโต๊ะใหญ่มาก วางนะ นะฮะแล้วก็นี่ห้องน้ำ ก็จะเป็นอย่างนี้ นะ ก็ มาตรฐานญี่ปุ่นนะครับห้องน้ำ เครื่องใช้ก็จะมีสบู่ สบู่แชมพูยาสระผมนะครับ ผ้า เช็ดตัวอยู่บนไฟนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับห้องน้ำ Super Hotel Okachimachi นะครับ เดินถึง ทางลงรถไฟ ใต้ดินสายสีเทานะครับฮิบิยะไลน์ ง่ายๆเลยนะฮะก็จะประมาณนี้สำหรับห้อง มีเครื่องฟอกอากาศนะครับ แอร์นะฮะก็จะอยู่ทางเข้าประตูเลย นี่ ปิดประตูห้องน้ำ นะฮะป้ายพวกนี้นะครับ ขวามือก็คือป้ายทำความสะอาดเนาะ Please clean up นะครับ ก็ตอนเช้าตื่นมาแล้วก็ ก่อนออกจากห้องก็แปะไว้หน้าห้อง ป้ายทำความสะอาดแล้วก็จะอยู่ อันนี้แม่บ้านก็จะแปะไว้หน้าห้องเมื่อเขาทำความสะอาดแล้วให้เราแล้วนะฮะ ส่วนเช็คเอาท์ก็วันสุดท้ายเราก็ปิดไว้เลยว่าเออเราเช็คเอาท์แล้วนะ นี่ก็ทางหนีไฟนะครับ ประมาณนี้ก็จะเป็นนี่ที่แขวน นะครับก็จะ ทางเดิน ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับโรงแรม Super Hotel Okachimachi นะครับขอบคุณครับ